สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำข้าวเหนียวนึ่งแช่แข็ง แล้วก็จะนึ่งกินด้วยเพราะวิแช่เยอะหน่อยเมื่อคืน ก่อนที่วิจะเอาข้าวเหนียวใส่ตะกร้าวิก็มาตั้งหม้อ แล้วก็เอาน้ำใส่เปิดหัวเตา ให้หม้อเขาร้อน มาเอาข้าวเหนียวใส่ตะกร้าเลย วิจะนึ่งสองรอบเพราะว่าข้าวเขาเยอะไป เพราะเมื่อคืนเหลือข้าวเย็นอยู่นิดนึงที่วินึ่งกินเมื่อวาน ก็จะได้เอาอุ่นในหม้อที่สอง เอาแค่นี้ก่อน ถ้านึ่งเยอะทีเดียวเขาจะนานสุก เอาใส่ในหม้อเลย ก็ฝานี้ปิด นึ่งข้าวเหนียวไปได้ 15 นาที มาดูว่าข้าวเหนียวสุกหรือยัง วิจะใช้นี้ช้อนที่เราตักข้าวสวย จุ่มจุ่มจุ่มน้ำนิดนึง วิก็จะคนดู สุกละ เราเทลงตะกร้าเลย เดี๋ยววิจะเอาตะกร้าไปใส่ข้าวเหนียวนึ่งอีกรอบนึง วิก็จะเทเลยอันที่เหลือ ข้าวเขาติด เราก็จะลูบเขาลงให้หมด เอาน้ำเติมนิดนึง น้ำสะอาดนี่แหละ เทลงไป เอาน้ำสะอาดล้างรอบนึง เราก็ดูน้ำในหม้อนะว่าเขาแห้งไหม พอนึ่งได้ไม่แห้ง ต้องสำรวจน้ำในหม้อนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไหม้หม้อ ก็เป็นข้าวเย็นที่เหลือเมื่อคืน วิก็จะเอายองข้างบนไปเลย ทำให้เขาเป็นก้อนเล็กๆ อันนี้เราจะกินวันนี้ ปิดไว้ เอาข้าวเหนียวใส่ถุงเลย อันนี้ที่วิจะเอาไปแช่แข็ง นี่เป็นถุงที่ซื้อมาจากร้านค้าเยอรมันทั่วไปที่เขาเอามาใส่ขนมปัง ห่อขนมปังไปโรงเรียนหรือห่อไปกินที่ทำงาน พับปากถุงไว้ก่อน ก็เอามือชุบน้ำ นี่วิคนให้เขาเย็นแล้วนะ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็คนกิน วิก็เอามือชุบน้ำ แล้วก็คน บางทีถ้าเราจะกินข้าวกับน้ำพริกหรือกินอะไรง่ายๆ หรือข้าวเหนียวนึ่งอยู่เมืองนอก เราก็ต้องแช่ แช่เสร็จแล้วก็มานึ่งกว่าจะได้กิน ถ้าเราทำวิธีนี้เขาจะสะดวกมาก เวลาเราจะกินก็เอาออกมาเวฟในไมโครเวฟ หรือว่าเอามานึ่งอีกรอบก็ได้ ก็ไม่ต้องแช่ ติดมือนิดหน่อย พี่ก็จะกะทำกินคนหนึ่ง เอามาทำข้าวเหนียวปิ้งอะไรก็สะดวก กะเอา ก็ประมาณสำหรับหนึ่งคนเวลากิน หนึ่งห่อก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ ถ้าข้าวสวยแล้วหุงกินไม่หมด วิก็แช่ไว้เหมือนกัน เพราะไม่อยากเอาทิ้ง เสียดาย เส้นขนมจีนก็เหมือนกัน แต่มันไม่แช่ได้ทุกยี่ห้อนะ เส้นที่แข็งๆ อะ กินไม่หมดเราก็แช่ตู้แข็งได้ วิก็ทำได้ห้าถุง วิก็จะมาทำให้เขาแบบเป็นก้อนแบบนี้ ถ้าทำให้เขาแน่นๆ เราก็จะมาทำข้าวเหนียวปิ้งได้ง่าย เรียงกันไว้แบบนี้ ได้ห้าถุง เดี๋ยวรอให้เขาเย็นค่อยใส่ตู้แช่แข็ง เดี๋ยววิไปทำกับข้าวกินก่อน ข้าวเหนียวที่วินึ่งเสร็จแล้วก็เอามาแช่ตู้แข็งไว้ เวลาจะกิน ก็จะง่าย วิก็จะทอดปลา ครั้งก่อนวิเอาไปล้างน้ำก่อน แล้วเอามาทอดเขาไม่กรอบ ครั้งนี้จะไม่ล้างน้ำ กินกับข้าวเหนียว ต้องลดไฟนิดนึง ดูข้าวเหนียว เดี๋ยววิเอาลงมาหน่อยนึง ต้องเติมน้ำก่อน น้ำใกล้จะหมด เริ่มสุกละ สุกละ เดี๋ยววิจะคนรอบนึงให้ข้าวเย็นกับข้าวที่เราแช่เมื่อคืนเขาเข้ากัน เขาจะได้นิ่ม เท่าๆ กัน โอเค นึ่งอีกสัก 5 นาที ปลาก็เริ่มจะกรอบ ปิดเตาเลย สุกละ วิก็จะตักขึ้น เอาจานแบบนี้ใส่ เอาทิชชู่รองข้างล่างให้เขาอมน้ำมันออก ทอดก็เสร็จแล้ว เดี๋ยววิไปผัดผักอีกอย่างหนึ่ง นี่ข้าวเหนียวนึ่งเตาที่สองก็สุกเรียบร้อย คนในตะกร้าก็ได้ เพราะเราจะเทใส่กระติบข้าวเลย วิก็จะคนให้ไอร้อนเขาออก เวลาเราปั้นข้าวเหนียวเขาก็จะไม่ติดมือเรา วิเรียกลูกชายมาเช็ดหม้อให้ เดี๋ยวจะผัดผักให้กิน วิบอก โอเค นี่กระติบข้าว หอบมาจากเพชรบูรณ์ เอาไว้ตรงนี้ลูก บอกลูกชายเก็บไว้ในชั้นเลย เวลาเขาเช็ดหม้อเช็ดอะไรเสร็จ เด็กผู้ชายถ้าไม่มีสวนไม่มีอะไรทำหน้าหนาวเขาก็จะเบื่อนิดนึง เพื่อนเขาก็ไม่ได้ไปหากันช่วงนี้ โอเค อันนี้เป็นกระดาษห่อ กระดาษบักขนมที่นี่แหละ เพราะว่าข้าวเขาชอบแห้งถ้าเขาเย็น วิก็จะ ปั้นยาก วิก็จะเอากระดาษไว้ข้างล่าง แล้วก็ห่อข้าวเหนียวไว้แบบนี้ เขาจะเก็บความร้อนได้นาน แล้วก็ไม่ติดกล่องข้าวเหนียวเราด้วย วิก็จะผัดผักให้ลูกชาย ไม่เอาเยอะ เขาบอกกินนิดเดียว แล้ววิก็จะกินกับน้ำพริกด้วย ใบข้างนอกเขาไม่สวยก็เอาออก เมื่อวานสองพ่อลูกเขาทำต้นไม้ข้างนอก จนค่ำเลยไม่ได้ไปซื้อกับข้าวกัน ผักก็ล้างเสร็จเอาใส่ตะกร้าไว้น้ำเขาจะได้หยดออก เอาตั้งไว้นี้ก่อน นี่ก็จะมาดูเห็ด ใส่ไปทั้งลูก ล้างเสร็จก่อนค่อยหั่น วิจะไม่หั่นเล็ก หั่นแบบนี้เลย เอาใส่ไว้ด้วยกันกับผัก วิก็จะใส่กระเทียม2 กลีบ ผัดผักเลย น้ำมันพืช กระเทียม ให้เขาหอมๆ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ผักทั้งสองอย่างลงไปพร้อมกันเลย คนนิดนึงเพื่อให้กระเทียมเขาขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวเขาไหม้ อย่างแรกก็เติมรสดีกะเอา น้ำตาล แล้วก็ซอส ปิดฝาไว้ก่อน ช่วงที่รอ ผัดให้สุก วิก็จะมาเช็ดอุปกรณ์ เก็บล้างไปด้วยจะได้เสร็จ พอเรากินแล้วเราก็จะได้เสร็จพอดีเครื่องครัวเรา ทำไปเก็บไปสะอาดพอดีค่ะ เป็นเขียงเราก็จะตั้งไว้ให้เขาแห้งก่อน นี่ก็เป็นฝา ช่วงที่วิรอให้ผัดสุกวิก็จะมาเก็บเครื่องครัวเข้าที่เช็ดเก็บล้างไปด้วย พอกับข้าวเสร็จครัวก็สะอาดพอดี สองอันเลย อันเดียวคนไม่ถนัดทุกที ผักร่วง เดี๋ยววิชิมดูน้ำก่อนว่าเขาอร่อยยัง ว่าเขาขาดอะไร อร่อยแล้วไม่ต้องเติมเลย ปิดฝาไว้ให้เขาสุก วันนี้เรากินกับข้าวเหนียวก็จะทำให้เขาแห้งๆนิดนึง ทีแรกคิดว่าจะนึ่ง แล้วลูกชายเขาจะกินกับน้ำพริกไม่ได้ วิก็เลยผัดเอา สุกแล้วผัดผัก ง่ายๆ จะมาทำน้ำพริกปลาร้า อันนี้เป็นน้ำพริกที่วิตำไว้ น้ำพริกเขาก็จะเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ เราก็จะหักเขา น้ำพริกปลากระป๋องทูน่าพริกขั่ว วิเขียนไว้ด้วย แล้วเราก็จะเติมนี้เลย ของแซ่บ เขยลาว น้ำปลาร้าเขยลาว เราใช้สองสี ฝาสีส้มก็ 1 ช้อน นัว โหน่ง ฝาสีทอง 1 ช้อน เราในครัวต่างแดนแล้วก็ดัดแปลงเอา ถ้าเกิดจะต้องมานึ่งข้าวเหนียว มาทำน้ำพริก มาทำผัดผัก กว่าจะได้กิน เก็บล้างแล้วก็ผักที่เราซื้อมา แล้วก็กินไม่ทัน วิก็จะเติมน้ำไปช้อน 2 ช้อน นี่ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟสัก จะอุ่นไปแค่ 2 นาที เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนอุ่นเสร็จ น้ำพริกที่อุ่นมา คนเข้ากันแล้วก็ชิมดู วิก็เติมชูรสไปนิดนึง เพื่อความนัว น้ำพริกก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็เอาผัดผักเลย เดี๋ยวจะได้เรียกลูกชายมากินข้าว กับข้าวก็เสร็จแล้ว ข้าวเหนียวนึ่ง ปลาทอด ปลาเล็กปลาน้อยทอด น้ำพริก ผักดอง ผัดผัก อันนี้หมูทอดกับไข่ทอดของเมื่อวาน กินข้าวด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ